รู้หรือไม่ครับว่าโลกของเราจะมีหมู่เกาะแห่งหนึ่งครับที่เป็นสวรรค์ของนักหนีภาษีนะครับนักธุรกิจหลายคนชื่นชอบมาก เพราะว่ามาฟอกเงินได้ง่ายดายมากๆครับหมู่เกาะแห่งนี้มีชื่อว่าหมู่เกาะเคย์แมนครับหมู่เกาะนี้ดังจนถึงขนาดที่ว่าเคยมีหนังเรื่องหนึ่งครับชื่อว่า The Firm ครับตอนนั้นมีนักแสดงนำเป็นทอมครูซครับมาถ่ายทำที่เกาะแห่งนี้ด้วยแล้วครับเรื่องราวความ dark side ของหมู่เกาะนี้จะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนคลิปนี้ผมสรุปให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมมิวจาก Money Buffalo นะครับยังไงก่อนที่จะชมคลิปนี้กันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับหมู่เกาะเคย์แมนนะครับตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียนครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับประเทศคิวบาอยู่ในโซนอเมริกากลางนั่นแหละฮะซึ่งหมู่เกาะนี้ครับมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะครับมีพื้นที่อยู่แค่สองร้อยหกสิบสี่ตารางกิโลเมตรเท่านั้นครับพูดง่ายๆว่าใหญ่กว่าสมุยบ้านเราอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นครับหมู่เกาะเคย์แมนนะครับถูกค้นพบโดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ค้นพบทวีปอเมริกาครับเขาค้นพบในวันที่สิบพฤษภาคมปีหนึ่งห้าศูนย์สามครับการเดินทางในการค้นพบแห่งนี้ครับเป็นการเดินทางสำรวจโลกครั้งที่สี่ของเขาหลังจากนั้นสามปีครับเขาก็เสียชีวิตลงเดิมทีครับเกาะแห่งนี้ครับมีชื่อตามภาษาท้องถิ่นที่ชื่อว่าลาสตอตูกัสครับซึ่งแปลว่าเกาะเต่าเนื่องจากว่าเกาะนี้ก่อนหน้านี้ครับมีเต่าเป็นจำนวนมากครับแล้วก็คนพื้นเมืองเนี่ยนำเต่าเนี่ยไปขายในประเทศจาเมกาอย่างมากมายเลยครับส่วนที่มาของชื่อว่าเกาะเคแมนนะครับมาจากนักสำรวจที่ชื่อว่าเคแมนครับซึ่งเขามาสำรวจค้นพบเกาะนี้อีกครั้งนะครับหลังจากโคลัมบัสในปี หนึ่งห้าสองสาม จนกระทั่งในปี หนึ่งห้าแปดหก ครับเซอร์ฟรานซิสเดรกครับเข้ามาค้นพบเกาะแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเขาเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษครับการค้นพบครั้งนี้เป็นการค้นพบในครั้งที่สามนะครับซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ยึดครองเกาะแห่งนี้เป็นราชอาณาจักรของอังกฤษครับจนกระทั่งในปี หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ครับข้อตกลงของมาดริดครับถูกกำหนดให้หมู่เกาะในแถบทะเลแคริบเบียนรวมถึงประเทศจาเมกานะครับกลายเป็นพื้นที่ของอังกฤษซึ่งรวมถึงหมู่เกาะเคแมนด้วยเช่นเดียวกันจนกระทั่งจาเมกาครับประกาศตัวให้เป็นอิสระในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับส่วนหมู่เกาะเคแมนนั้นยังเป็นหนึ่งในดินแดนของประเทศอังกฤษอยู่นะครับซึ่งก็อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับและในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง หมู่เกาะเคแมนนั้นก็มีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองจนกระทั่งในช่วงปี หนึ่ง เก้าเก้าเก้า ครับ อังกฤษก็มีการปกครองเคย์แมนด้วยหลักการสิทธิมนุษยชนสากลของสหภาพยุโรปครับ และจนกระทั่งในปี สองพันสอง นะครับ อังกฤษก็ให้สัญชาติอังกฤษกับชาวเคย์แมนทุกคนเลยครับ และด้วยความเป็นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ประชากรส่วนใหญ่ของหมู่เกาะเคย์แมนนะครับกลายเป็นคนอังกฤษ และก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นทาสชาวแอฟริกามาอยู่ในหมู่เกาะแห่งนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วครับยังมีกลุ่มคนที่เป็นโจรสลัด แล้วก็กลุ่มคนที่รอดจากการที่เหตุการณ์เรือล่มแถวๆนั้นนะครับ อพยพมาอยู่ในหมู่เกาะแห่งนี้ ซึ่งกลุ่มคนที่อพยพนี้ก็จะมีชาวสเปนอยู่ด้วยครับ เล่ามาถึงตรงนี้แล้วครับ หลายๆคนอาจจะนึกถึงภาพเหตุการณ์ในหนังเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Pirate of the Caribbean ครับ บรรยากาศของหมู่เกาะแห่งนี้เป็นประมาณนั้นเลยครับ แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงหมู่เกาะเคย์แมนเป็นหมู่เกาะที่ปลอดภาษีครับ มันมีเรื่องเล่าตำนานอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับมีเรือสินค้าของชาวอังกฤษครับประมาณ สิบ ลำครับได้มีการเดินทางไปยังแถบตะวันออกของหมู่เกาะแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นเรือเหล่านี้ครับก็เกิดล่มเกิดอับปางขึ้น แล้วก็ชาวเคแมนนะครับเข้าไปช่วยเหลือคนเหล่านี้ ซึ่งหนึ่งในผู้รอดชีวิตในครั้งนั้นครับเป็นเจ้าชายครับซึ่งเป็นลูกหลานของพระเจ้าจอร์จที่สามแห่งอังกฤษครับก็เลยทำให้พระเจ้าจอร์จเนี่ยเขาประกาศเลยครับว่าหมู่เกาะแห่งนี้เราจะไม่มีการเก็บภาษีเกิดขึ้นเหมือนเป็นการตอบแทนความดีงามที่ชาวเคแมนมอบให้กับเขาครับนี่เลยกลายเป็นเหมือนที่มาที่ไปเหมือนเป็นตำนานที่ว่าทำไมหมู่เกาะแห่งนี้ไม่มีการเก็บภาษีแล้วก็ปลอดภาษีจนถึงทุกวันนี้แต่ยังไงก็ตามครับเรื่องเล่าเหล่านี้ครับมันไม่มีที่มาที่ไปไม่มีลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการครับแต่ข้อมูลอ้างอิงที่มันสามารถจับต้องได้และเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเกิดขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับรัฐบาลมองว่าประชาชนมีจำนวนที่ไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีการประกอบอาชีพประเภทเลี้ยงสัตว์นะครับประมงทำการค้าขายเล็กๆน้อยๆครับประชาชนมีรายได้ไม่มากนักแล้วก็ไม่อยากที่จะให้ประชาชนมีภาระมากจนเกินไปนะครับก็เลยมีการยกเว้นภาษีไปซะเลยและนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปครับว่าทำไมหมู่เกาะแห่งนี้เป็นดินแดนที่เรียกว่า Tax Haven หรือดินแดนปลอดภาษีครับเศรษฐกิจของเคแมนนะครับเติบโตมาจากการให้บริการทางการเงินครับและปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางการเงินระหว่างประเทศด้วยครับอุตสาหกรรมหลักๆของเขานะครับก็มีทั้งการให้บริการทางการเงินอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับรวมถึงการท่องเที่ยวแล้วก็มีการขายและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจของเคแมนนี้เนี่ยฮะมีการก่อร่างสร้างตัวในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับซึ่งในช่วงนั้นครับธุรกิจพวกประเภทโรงแรมการท่องเที่ยวนะครับการธนาคารต่างๆเนี่ยเริ่มบูมขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อหลายๆธุรกิจในหมู่เกาะแห่งนี้เริ่มจะไปได้สวยครับรัฐบาลก็เลยอยากจะให้เศรษฐกิจของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดดครับในปี หนึ่งเเก้าแปดห้า ก็เลยอยากที่จะยกเว้นภาษีอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้เศรษฐกิจและก็ธุรกิจต่างๆ เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ครับหมู่เกาะเคย์แมนนะครับเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวในแถบทะเลแคริบเบียนเลยก็ว่าได้ครับซึ่งที่ผ่านมาครับมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สอง ล้านคนต่อปีเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนลดลงเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องปกติของในช่วงโควิดอยู่แล้วครับ แล้วประชากรในหมู่เกาะแห่งนี้ครับก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่หลักร้อยคนจนถึงปัจจุบันก็มีหลักหมื่นคนแล้วนะครับซึ่งก็มีหลากหลายเชื้อชาติปัจจุบันครับมีคนมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เชื้อชาติอยู่ในหมู่เกาะแห่งนี้แล้วนะครับและในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับหมู่เกาะเคย์แมนมี จี ดี พี สูงสุดในประวัติศาสตร์ของตัวเองสูงถึง เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทถ้าเทียบกับประเทศไทยเรานะครับในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมากกว่าไทยเราสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่าเลยทีเดียวครับเรียกว่าเศรษฐกิจของเคย์แมนนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรเลยครับกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพางบประมาณจากอังกฤษเลยแม้แต่บาทเดียวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับบริษัทที่จดทะเบียนในหมู่เกาะเคย์แมนนะครับมีมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บริษัทเลยนะครับแล้วถ้านับเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีเดียวเนี่ยแหละครับมีบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บริษัทแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่เคยมีเกาะแห่งนี้มาเลยครับและถ้าเกิดเทียบกับประชากรในเกาะแห่งนี้ที่มีเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กว่าคนเนี่ยฮะเรียกได้ว่ามีบริษัทจดทะเบียนมากกว่าคนในเกาะแห่งนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าหมู่เกาะเคย์แมนนะครับเหมือนเป็นสวรรค์ของนักหนีภาษีเลยครับหรือที่เราเรียกกันว่า Tax Haven นะครับมันมีหลากหลายปัจจัยที่ดึงดูดให้นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจต่างๆเข้ามาในเกาะนี้ครับทั้งเรื่องของการที่ไม่เก็บภาษีนะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรจากผลประกอบการหรือว่าการลงทุนครับรวมถึงภาษีมรดกนะครับภาษีกำไรจากการซื้อขายหุ้นนะครับภาษีที่ดินภาษีดอกเบี้ยต่างๆนะครับรวมถึงไม่มีการห้ามต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินและก็สินทรัพย์ในเกาะแห่งนี้เลยแต่ว่ามีภาษีหนึ่งครับที่รัฐบาลของหมู่เกาะแห่งนี้มีการเรียกเก็บนั่นก็คือภาษีอากรสแตมป์ครับมีการเรียกเก็บในอัตราที่อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ที่ขายได้โดยมีการเรียกเก็บอัตราภาษีแบบนี้ครับลดลงสำหรับชาวเคแมนด้วยครับดินแดนแห่งนี้นอกจากมีการขนานนามว่าเป็น Tax Haven แล้วครับยังมีชื่ออื่นอีกนะครับมีทั้ง no tax jurisdiction ครับหรือเป็นดินแดนที่ปลอดภาษีครับอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น secrecy jurisdiction ครับหรือเป็นดินแดนที่มีขอบเขตแห่งอำนาจที่เป็นความลับครับและอย่างที่บอกไปครับว่าหมู่เกาะแห่งนี้เป็นสวรรค์ของนักฟอกเงินครับผมสรุปสามข้อหลักๆกระชับกระชับมาให้แล้วนะครับข้อแรกก็คือว่านอกจากเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ไร้ภาษีแล้วครับบริษัทที่จดทะเบียนในหมู่เกาะเคแมนนะครับยังไม่มีข้อผูกมัดในการรายงานข้อมูลต่อรัฐบาลครับส่วนข้อสองครับกฎหมายของที่นี่ครับมีการรักษาข้อมูลให้กับบริษัทต่างประเทศไว้เป็นความลับนะครับอย่างที่คล้ายๆกับสวิตเซอร์แลนด์ทำนั่นแหละครับ ข้อ สาม ครับมีข้อตกลงกับต่างประเทศที่ไม่จำเป็นต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับอย่างเช่นมีการข้อตกลงกับทางสหรัฐนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินใดๆครับด้วยเหตุนี้เองครับหมู่เกาะเคย์แมนเลยเป็นสถานที่ที่ทั้งง่ายและก็สะดวกสบายต่อบุคคลและก็ธุรกิจที่มีความลับครับรวมถึงต้องการหลีกเลี่ยงจากสายตาของกฎหมายของประเทศตัวเองไปจนถึงธุรกิจอาชญากรรมทางการเงินข้ามประเทศด้วยเช่นเดียวกันครับและในปี สองพันสิบหก ครับมีเอกสารลับเอกสารหนึ่งที่ชื่อว่า Pandora's Paper นะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเอกสารนี้ดีครับในนั้นครับมีบุคคลสำคัญกว่า สามร้อยสามสิบ คนทั่วโลกอยู่ในนี้ด้วยครับในเอกสารเล่มนี้ครับมีการระบุไว้ว่ามีการจัดตั้งบริษัทที่เรียกว่าบริษัท offshore นะครับมีหน้าที่ที่จะซ่อนสินทรัพย์ที่เป็นความลับเอาไว้ในหลากหลายพื้นที่ของโลกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะ British Virgin ครับปานามาฮ่องกงเซาท์ดาโคตาสาธารณรัฐเซเชลและแน่นอนว่ามีหมู่เกาะเคย์แมนอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันครับจากการจัดอันดับของดัชนี Financial Secrecy Index นะครับหมู่เกาะเคย์แมนได้รับการจัดอันดับให้เป็นดินแดนที่มีการรักษาความลับทางการเงินได้เก่งที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ ครับซึ่งดัชนีนี้นะครับมีการชี้ให้เห็นว่าสัดส่วนของการบริการทางการเงินข้ามพรมแดนมายังหมู่เกาะเคย์แมนนะครับก็มีสูงถึง สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับซึ่งประเทศที่มีค่าดัชนีความลับทางการเงินรองลงมานะครับนั่นก็คือสหรัฐสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูค่าดัชนีในระดับเครือข่ายประเทศนะครับที่มีการรักษาความลับทางการเงินเอาไว้นะครับก็ต้องบอกว่าตำแหน่งเนี้ยตกเป็นของอังกฤษนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งหมู่เกาะเคย์แมนแล้วก็มีทั้งหมู่เกาะ British Virgin นะครับซึ่งทั้งสองเกาะนี้ครับเรียกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งซุกเงินอันดับต้นๆของโลกครับซึ่งทั้งสองเกาะนี้ก็เป็นเครือข่ายของอังกฤษนั่นเองครับนอกจากนี้ครับมีรายงานจากทางสำนักข่าวรอยเตอร์สในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับว่าหมู่เกาะเคย์แมนแห่งนี้นะครับเป็นหมู่เกาะที่มีการซุกซ่อนเงินและก็มีการฟอกเงินมากที่สุดในโลกด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ Dark Side ของหมู่เกาะแห่งนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบความ Dark Side ทางการเงินแบบนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและผมกับทีมงานจะเตรียมเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันอีกแน่นอนครับยังไงใครที่ดูและก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผมบอกกันไปหลายคลิปแล้วครับไม่เคยกด subscribe กันเลยยังไงฝากกด subscribe กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเราและก็ทีมงาน Money Buffalo ทุกคนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ